วันอังคารหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว แล้วครูก็จะต้อง เดี๋ยวฟังดีๆ คนที่จะให้คำตอบ นี้ได้กับพวกเรา ก็คือนี่จับไปก่อนจับไปก่อนเลยนี่ครับวันนี้ โอ้ อ้าว ครูก็จะจะมอบไมโครโฟนนี้ ให้กับรุ่นพี่ของพวกเรา ดรวัชรพงศ์อภิญญานุรังสี ผู้จัดการโรงเรียนของเรา ให้คำตอบ ว่า ให้คำตอบและขอ ท่านดรวัชรพงศ์ กล่าวกับเรา และอธิษฐาน และอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า
วันอังคารหยุด อังคาร
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนอื่นที่ครูบอกไว้ว่าครูจะพาซุปเปอร์สตาร์มายืนตรงนี้ นะครับ เออไม่สนแล้วใช่ไหม
ไม่สนครับ
อ่าโอเค มันอาจจะทำให้ มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าคริสเตียนตกลงโรงเรียนนี้เปิดมามันเรียนกันบ้างหรือเปล่า ครูอาจจะโดน ผู้ปกครองโทรมากระหน่ำทางเฟซ ทำไมลูกอีฉันไม่ได้เรียน ฮะ แล้วพ่อแม่เราจะว่าครูไหม
ไม่
เออเฮ้ยเราไม่จะมาล้อทำไม ตกลงพ่อแม่นักเรียนไม่ว่าครูใช่ไหม เออวันจันทร์เราหยุดนะ ตกลงได้
อังคาร
เพราะฉะนั้น เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษาวิชาการนิดนึง อ่าโอเคเนื่องจากวันนี้แดดมันร้อนมากนะครับแดดร้อนมากแล้วก็
ไม่สบายเรียก
อ่าแล้วแล้วดูแล้วพวกเราก็ยังแข็งแรงอยู่ไม่มี อ่ามีใครป่วยบ้างยกมือ
แปลเรา
อ่า แล้ววันพุธจะตั้งใจเรียนไหม วันพฤหัสจะมีปัญหาไหม
ไม่
โอเคในขออนุญาตนะครับ ในนามของคณะผู้บริหารที่ต้องดูแลสุขภาพของพวกเรา ก็ วันอังคารนะครับ
เรียนตาม
ก็เด็กๆก็หยุดเรียนไป เดี๋ยว ส่วนคุณครู ก็มาทำงานตามปกติ โอเคนะครับ
ยังยังเดี๋ยวก่อนอ่าเงียบก่อนเดี๋ยวเงียบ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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน อ่าเดี๋ยวขอขอนิดนึง อ่านักเรียน อ่าเงียบปิดแป๊บหนึ่ง เงียบเงียบแป๊บหนึ่ง
อ่า
อ่า เงียบเงียบอ่าขอขอพี่รุ่นพี่นั่งด้วยนั่ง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 ลงไปเพราะเราจะทำสิ่งหนึ่ง
สิ่งอะไรครับ
อ้าว
หลักฐาน
อ่าเงียบ นักเรียน วันนี้ เป็นวันที่ ยิ่งใหญ่ หนึ่งร้อยเจ็ดปี ลูกเสือไทย อย่างที่ครูบอกเช้าวันนี้ แล้วณเวลานี้ เราก็ยังมีภาระใจ ต่อทีมหมูป่าที่ยังติดอยู่ในถ้ำ อ่านักเรียน นักเรียน เขาเป็นพี่น้องลูกเสือเรา ยังไม่ได้กลับบ้าน แล้วคิดถึง หัวอกของพ่อแม่ นะครับของพ่อแม่และครอบครัวฉะนั้นในเวลานี้ครูจะขอเวลาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ที่เราจะ ร่วมจิตใจกัน ส่งพลังจิตของเราในคำอธิษฐานที่ครูจะเรียนเชิญดร.